สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะแกงกะทิปลานิลใส่มะเขือพวงค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้านทำง่ายทานอร่อยนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ
ส่วนวัตถุดิบ
ของเราวันนี้นะคะ เราใช้ปลานิลนะคะ ขนาด เก้าร้อย กรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยด้วยน้ำเกลือนะคะ พริกแดงจินดาซอยเป็นริ้วๆแบบนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด เม็ดนะคะ พริกแกงละเอียดนะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ กะทิเราใช้ส่วนหัว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนหางเราใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ มะเขือพวงเราใช้ สี่ร้อย กรัมค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพานะคะ หนึ่งกำมือค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด สี่ถึงห้า ใบค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลานะคะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชา ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือแกง หนึ่ง ช้อนชาค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อตัดรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ ใส่กะทิส่วนหัวลงไปนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันเลยค่ะ เราจะใช้กะทินะคะ แทนน้ำมันนะคะ ในการผัดพริกแกงค่ะ จะทำให้พริกแกงของเราส่งกลิ่นหอมมากๆ และแกงของเราก็จะหอมกะทิด้วยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ กะทิเราเริ่มแตกมันให้เราใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงละเอียดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมกะทิขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเคี่ยวพริกแกงไปเรื่อยๆจนกว่าจะงวดขึ้นมานะคะให้เราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จากนั้นให้เราปรุงรสชาติเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือแกงนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำปลาค่ะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้ส่งกลิ่นหอมไปกับพริกแกงเลยนะคะ เราก็จะได้พริกแกงประมาณนี้นะคะ ให้เราเติมหางกะทิลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณน้ำนะคะ ให้เรากะดูว่าเนื้อปลาเราเยอะแค่ไหนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สำหรับหางกะทิ รอให้น้ำแกงกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้ำแกงของเราเริ่มกลับมาเดือดอีกครั้งนะคะ แต่เราจะให้น้ำแกงเดือดจัดๆนะคะ ก่อนที่จะใส่เนื้อปลานะคะ จะทำให้ปลาของเราไม่คาวค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะให้น้ำแกงของเราเดือดพุ่งๆแบบนี้นะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆใส่ส่วนหัวลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนนะคะ รอให้น้ำแกงเขากลับมาเดือดอีกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำแกงของเราเริ่มกลับมาเดือดอีกครั้งนะคะ ปลาค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ ให้เราใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดใส่มะเขือพวงลงไป เดี๋ยวมะเขือพวงก็จะสุกพร้อมกับปลานะคะ น้ำแกงกลับมาเดือดอีกครั้งนะคะ ให้เราชิมรสชาติได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราชิมรสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ ให้เราใส่พริก โรยหน้าลงไปนะคะ เพิ่มสีสันให้กับแกงปลามะเขือพวงของเรานะคะ ให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยใบโหระพาได้เลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ แกงกะทิปลานิลมะเขือพวงของเรานะคะ ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาขาวๆนะคะ หากใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำทานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆนะคะ ตักเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานอร่อยค่ะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ น่าทานมากๆค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ